สวัสดีครับผมต๊าปัทวีกับรายการ Ari Review วันนี้เราอยู่กับรองเท้าสตั๊ดรุ่นใหม่ของแบรนด์ Under Armour นั่นก็คือ Under Armour Shadow Elite 2.0 ครับผม โอเค เรามาเริ่มพูดถึง detail แล้วก็สรรพคุณแหมพูดเป็นยาเลย จริงๆ ไม่ใช่นะครับ ของรองเท้าคู่นี้ Under Armour Shadow Elite 2.0 นะครับ ก็ถ้าถามนะครับคำถามแรกว่า เอ๊ะ รองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าสายอะไร สไตล์ไหนนะครับ สาย speed หรือเปล่า สาย control หรือสายคลาสสิกก็ต้องบอกว่าเขามีคำจำกัดความของเขานะครับ นั่นก็คือเป็นรองเท้าสไตล์ Agility นะครับ Hybrid Agility สำหรับ Under Armour Shadow Elite 2.0 คู่นี้นะครับ เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยทำได้ดีในหลาย ๆ เรื่องนะครับหลาย ๆ ด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเร็ว เรื่องการ control รวมไปถึงเรื่องของความคล่องตัวเนี่ย Under Armour คู่นี้นี่ก็ทำได้หมดเลยนะครับ โดยนักเตะแข้งมืออาชีพนะครับ athlete เนี่ยที่จะสวมใส่เจ้า Under Armour Shadow Elite 2.0 คู่นี้นะลงสนามจริง ๆ ก็จะเป็นกองหน้าจากทัพปืนโตนะอาร์เซนอลนั่นก็คือเอ็ดดี้เอ็นคีเทียนะเดี๋ยวต้องรอดูว่าเอ็นคีเทียใส่คู่นี้ลงสนามนี้ฟอร์มจะปังหรือเปล่านะครับกับรุ่นใหม่ของ Under Armour ส่วนต่อมานะครับที่เราจะพูดถึงกันแน่นอนเป็นเรื่องของสีสันกันบ้าง นะครับสีสันของรองเท้า ต้องบอกว่า มองด้วยสายตาของผมเนี่ย ทำมาได้ลงตัวนะสวยงาม ก็จะมีการใช้สีหลักเนี่ยเป็นสีขาวนะครับกับสีฟ้านะครับแล้วก็จะมีลูกเล่นที่เพิ่มเติมเข้ามาไม่ว่าจะเป็นโลโก้ที่เป็นสีดำตัวอักษรสีดำหรือจะเป็นในส่วนตรงนี้ที่ค่อนข้างโดดเด่นมากๆนะเตะตาเลยกับสีเขียวนีออนตรงนี้นะครับบริเวณรอบรูร้อยเชือกเนี่ยนะฮะก็เป็นการเพิ่มลูกเล่นผสมผสานเอกลักษณ์ต่างๆ เข้ามาในตัวรองเท้านะครับให้มันโดดเด่นมีมิติมากยิ่งขึ้น แต่ยังมองแล้วสบายตาอยู่นะ ผมมองรู้สึกว่าเออสบายตาดีรองเท้าคู่นี้นะทำมาได้แบบสวยงามลงตัวเลยสำหรับเรื่องสีสันนะครับ ต่อมาเป็นส่วนสำคัญที่สุดแล้วนะครับที่จะต้องพูดถึงนั่นก็คือเรื่องของเทคโนโลยีกันบ้างนะครับที่เขาใส่กันมาในตัวของ Under Armour Shadow Elite 2.0 คู่นี้นะครับเริ่มกันที่ส่วนแรกเราจะเน้นกัน 3 ส่วนนะแต่เริ่มกันที่ส่วนแรกกันก่อน ส่วนแรกจะเป็นในส่วนของ upper นี่ นะครับ upper เนี่ยมากับเทคโนโลยีนี่เลยเขียนชัดเจนมากๆนะครับชัดเจนมากๆว่า IntelliKnit นะครับซึ่งเป็น knit ทั้งตัวนะครับที่ให้ความรู้สึกนุ่มกระชับสบายทั่วตัวรองเท้าเลยนะครับสำหรับ IntelliKnit เทคโนโลยีตัวนี้ นอกเหนือจากนั้นตรง upper ยังมี เทคโนโลยีเพิ่มเติมเข้ามาอีกด้วยกับบริเวณนี้เลยนะครับ สังเกตง่ายๆ ไอ้ที่เป็นสีเขียวนีออนนี่แหละนะครับ เป็นเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า Silicone Strike Pod นะครับ ซึ่งช่วยในเรื่องของการควบคุมลูกฟุตบอลนะ มันมี texture นะฮะ นี่สัมผัสได้เนี่ยผมจับเนี่ยมันเป็นคลื่นๆร่องๆนะครับ ก็น่าจะช่วยในเรื่องของการควบคุมลูกฟุตบอลได้อย่างดี ต่อมาในส่วนที่2นะครับ ก็จะเป็นเทคโนโลยีเกี่ยวกับชุดพื้นกันบ้างนะครับ ก็ชุดพื้นของเขาเนี่ยเขาค่อนข้างจะเน้นเลยนะ ส่วนแรกเนี่ยต้องบอกว่าชุดพื้น เป็นชุดพื้นเดิมนะครับ จากรุ่นก่อนนะนำมาใช้กับรุ่นนี้ด้วยนะแล้วมันแตกต่างมัน unique มันไม่เหมือนใครยังไงนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของวัสดุที่เขานำมาใช้ เขาใช้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับที่นำมาทำชุดพื้นเนี่ยเต็มผืนเต็มแผ่นแบบยาวๆแบบนี้เลยนะ ไม่ได้ใช้ส่วนใดส่วนหนึ่งใช้เต็มๆเลยนะฮะโดยตลาดตอนนี้เนี่ยในตลาดเนี่ยไม่มีแบรนด์ไหนไม่มีรองเท้ารุ่นไหนที่จะใช้คาร์บอนไฟเบอร์มาทำชุดพื้นเต็มผืนขนาดนี้นะครับหาได้แค่ Under Armour เท่านั้น แล้วก็ในเรื่องของชุดปุ่มเนี่ยการจัดเรียงตัวต่างๆเนี่ยมันก็ช่วย support ในด้านผู้เล่นด้วยนะครับในเรื่องของการทำความเร็ว การเปลี่ยนทิศทางฉับพลันนะครับเขาบอกว่ามันค่อนข้าง aggressive ดุดันมากๆนะทำให้ผู้เล่นนั้นทะยานไปข้างหน้า ในเรื่องของการทำความเร็วเนี่ยตอบโจทย์สาย speed ในส่วนสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของฟิตนะครับการกระชับเวลาสวมใส่ นะครับก็จะมากับเทคโนโลยี Exolock นะครับซึ่งเป็นโครงบริเวณกลางเท้านะฮะที่จะช่วยในเรื่องของการกระชับรูปเท้านะครับการคงรูปการ support นะครับในขณะที่คุณทำความเร็ว แล้วก็ มีด้านในด้วยที่เป็น insole นะครับด้านในตัวรองเท้าเนี่ยที่เป็นพื้นรองนะครับก็จะช่วยนะครับในเรื่องของความนุ่มสบายเมื่อยามสวมใส่นะครับแล้วก็ในเรื่องของรับแรงกระแทกด้วยนะเมื่อคุณแบบมีการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่เนี่ยมันก็จะซับดูดซึมแรงกระแทกได้อย่างดีเยี่ยมมากๆนะครับซึ่งเป็นส่วนที่ Under Armour ทำได้ดีมาตลอดอยู่แล้ว เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับเดี๋ยวจะชั่งน้ำหนักให้ดูว่าเจ้า Under Armour Shadow Elite 2.0 คู่นี้จะหนักกันสักเท่าไหร่ บอกกันว่าตัวนี้เป็นไซส์ 8.5 US นะครับมาชั่งกัน น้ำหนักออกมาแล้วนะครับอยู่ที่ 221 กรัมนะสำหรับรองเท้าคู่นี้ในไซส์ 8.5 US อย่างที่บอกว่าไม่มีค่ายไหนเอาคาร์บอนไฟเบอร์นะครับมาทำพื้นรองเท้าแบบเต็มๆ แต่ว่าที่ Under Armour นี้มีนะครับมันก็จะเป็นความแตกต่างที่เห็นได้ชัด รวมไปถึงผู้เล่นสาย speed จริงๆก็เหมาะกับรองเท้าคู่นี้เหมือนกัน ผู้เล่นสาย speed ที่ไม่ชอบ upper แบบบางๆเบาๆนะครับเหมือนที่ค่ายอื่นทำณตอนนี้เนี่ยโอ้โหมันเบามากมันบางมากแทบจะเป็นกระดาษอยู่แล้วอะนะครับแต่ตัวนี้เนี่ย upper เขายังจะมีความหนาอยู่นะมีความหนามีความนุ่มอยู่ ซึ่งก็น่าจะตอบโจทย์สำหรับสาย speed ที่ไม่ได้ชอบ upper เบาๆบางๆนะครับตัวนี้เหมาะเลย และสำหรับใครนะครับที่อยากจะได้เจ้า Under Armour Shadow Elite 2.0 คู่นี้ไปเป็นเจ้าของบอกเลยตอนนี้ที่ร้าน Ari Football นั้นมีวางจำหน่ายแล้ว 2 ช่องทางเท่านั้นกับหน้าร้านสาขาสยามสแควร์และช่องทางออนไลน์นะครับ ของมีเข้ามาไม่เยอะบอกเลยว่าต้องรีบมีแค่ 24 คู่เท่านั้น สนนราคาคู่ละ 7,590 บาทนะครับ แล้ววันนี้ผมต๊ะ ปฐวีกับรายการ Ari Review ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ